ในวงการเพลงบ้านเราเพลงสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองนั้นสุดที่จะโด่งดัง
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี โอสีน้องมาขายตัว
สร้างชื่อแจ้งเกิดให้กับยิ่งยงยอดบัวงามได้อย่างสวยงามกลายเป็นเพลงฟีเวอร์อย่างสะเทือนเลื่อนลั่นเพราะในยามนั้นเพลงลูกทุ่งค่อนข้างซบเซาฟุบเงียบอยู่นานปีแต่เพลงสมศรีโผล่มาดังอย่างผงาด
พ่อแม่อยู่นะให้พี่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทูนหัวขายตัวมัวชายในบ้าน
และสร้างรายได้กำไรเงินทองให้กับเจ้าของงานกลายเป็นเสี่ยในข้ามคืนแต่เรื่องที่น่าเห็นใจยิ่งก็คือผู้แต่งเพลงนี้ยังต้องเช่าบ้านเขาอยู่ตั้งแต่วันนั้นจวบจนถึงวันนี้เรื่องนี้เราไม่ได้นำเสนอเพื่อกล่าวโทษหรือต่อว่าใครหากแต่เพียงต้องการนำเสนอมุมชีวิตของคนต้นทางผู้สร้างสรรค์เพลงขึ้นมาเท่านั้นผู้แต่งเพลงสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองคือครูวุฒิวรการท่านได้เขียนเล่าประวัติเส้นทางชีวิตตัวเองไว้ดังนี้วุฒิวรการมีชื่อจริงว่านายกำจัดบุษบงต่อมาเปลี่ยนชื่อจริงเป็นนายธรากรบุษบงไกรสอนเกิดเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยที่บ้านหนองป้านหมู่ที่สามตำบลกุดรังอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามเป็นบุตรคนที่สามของพ่อสุทธาแม่ยาบุษบงเขาเกิดเป็นลูกชาวนาที่ยากจนมากถึงขั้นไม่มีไร่นาของตัวเองเป็นที่ทำกินเลี้ยงชีพมาด้วยการรับจ้างทำนามาโดยตลอดจบการศึกษาแค่ชั้นป สี่ จากโรงเรียนกุดรังวิทยาคมพออายุถึงสิบเอ็ดขวบก็ได้บวชเณรเรียนนักธรรมอยู่สามพรรษาแล้วสึกมาเป็นลูกจ้างทำนารายปีและรับจ้างตัดอ้อยอีกสามปีปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เข้ากรุงเทพเพื่อตามล่าฝันทั้งนี้ก็เพราะตลอดเวลาที่อยู่กลางท้องไร่ท้องนานั้นเขาได้ร้องเพลงแต่งเพลงไว้ตลอดพอเข้ากรุงเทพก็ได้ไปทำงานอยู่แถวยานาวาเซนหลุยซอยสามสะพานสามตรอกจันทร์อยู่ได้ห้าเดือนแล้วก็ย้ายไปทำงานทำผลไม้อยู่ที่ตลาดสี่แยกมหานาคหกปีปั่นสามล้ออยู่ที่นนทบุรีสองปีโดยห้วงเวลาดังกล่าวนี้เวลาที่มีเวลาว่างวุฒิวรการก็จะไปตระเวนแถวสำนักงานดนตรีในซอยบุภาสวรรค์เพื่อไปสมัครประกวดร้องเพลงบ้างขออยู่วงดนตรีบ้างนำผลงานเพลงที่แต่งไว้ไปเสนอบ้างทำอย่างนี้ตลอดหลายปีแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรไม่มีใครรับเอาเพลงไปร้องเลยสักคนจนกระทั่งได้มาพบกับครูป๊อตวิไลพนมจึงขอฝากตัวเป็นน้องขอติดตามไปด้วยทุกๆที่ในวงการลูกทุ่งจึงได้รู้จักมักคุ้นกับครูบาอาจารย์นักแต่งเพลงแถวหน้าศิลปินชื่อดังจากค่ายเพลงต่างๆทั่วประเทศจนได้มีโอกาสส่งเพลงที่แต่งไว้ให้นักร้องร้องมากมายเช่นสายันสัญญา สุนารีราชสีมา ทานทิพย์ถาวรสิริ จันทราธีรวรรณ สุดาศรีลำดวน เอกชัยศรีวิชัย ยิ่งยงยอดบัวงาม อาภาพรนครสวรรค์ สายนาทีอโนไทย แดงจิตรกร แมนมณีวัน พรศักดิ์ส่องแสง สมหมายน้อยดวงเจริญ บานเย็นรากแก่น จินตราภูลาภ เฉลิมพลมาลาคำ มนต์สิทธิ์คำสร้อย ไม้พิรมพร เป็นต้น โดยเพลงที่สร้างชื่อเสียง โด่งดังมากที่สุดคือเพลง สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสอง แท็กซี่กับนางโลม ขับร้องโดยยิ่งยงยอดบัวงาม
ฉันสู้สายื่นแขนรักเธอ ฉุดจากนางบำเรอ เอาเธอมาเลี้ยงอย่างดี เฝ้าภาคเพียรส่งเธอเรียนเสริมสวยหนึ่งปี ตระเวนขับรถแท็กซี่ ส่งคนดีอย่างนี้เรื่อยมา
ทำให้ครูวุฒิวรการได้มีโอกาสทำงานร่วมกับค่ายเพลงหลายค่าย เช่น อาร์ เอส เสียงสยาม ชัวร์ออดิโอ พี จี เอ็ม Boxing Sound อโนไทยโปรโมชั่น เป็นต้น ความภูมิใจสูงสุดของครูวุฒิวรการ คือได้มีโอกาสเข้ารับพระราชทานรางวัล จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในฐานะนักแต่งเพลงดีเด่น นักแต่งเพลงยอดเยี่ยม สอง ปีซ้อน จากงานลูกทุ่งกึ่งศตวรรษ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และได้รับโล่เกียรติยศอีกหลายงาน ปัจจุบันครูวุฒิวรการก็ยังคงแต่งเพลงแต่งกลอนลำป้อนให้นักร้องทั่วไปอยู่เสมอ พร้อมกับรับงานร้องเพลงเป็นพิธีกรจัดรายการวิทยุ อย่างไรก็ตาม ท่านบอกว่ายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ปัจจุบันยังเช่าบ้านอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับสิบสี่ หมู่บ้านธนารมธนาริน ถนนหทัยราษฎร์ ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นี่คือวิถีชีวิตของนักเพลงที่ฝากผลงานทรงคุณค่าไว้ในวงการลูกทุ่งบ้านเรา ครูวุฒิวรการ
โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สีไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์นางโล เจ้าไปโลมเล้าชายอื่น ปล่อยแท็กซี่สะอื้นคืนผมนอนสมละเมอ เสียเงินหนาเขามาพาเจ้าไปปลนเปลือ เลยลืมแท็กซี่คนเซอ คนที่เธอขอ ความเมตตา
ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากครูวุฒิวรการ ขอบคุณมากครับ